มาดูกันว่าเรื่องพลังฟื้นฟูของอสูรจะมีอะไรให้เราได้พูดคุยกันบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้จะพาทุกคนหยิบยกประเด็นเรื่องของพลังฟื้นฟูร่างกายของอสูรที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องหยิบยกประเด็นที่เกี่ยวข้องที่ว่าด้วยเรื่องของการ recovery องค์รวมของพวกอสูรนี้นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับซึ่งพอดูจบแล้วปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะคิดได้ว่าเออถ้าอย่างนี้การเป็นอสูรมันก็อาจจะไม่เลวนะฮะแบบว่าแขนขาดปุ๊บงอกได้ปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยประเด็นของเรื่องการฟื้นฟูนะครับมันก็มีจุดยุบยิบยับย่อยที่ผมรู้สึกว่าเผื่อท่านผู้ชมจะได้รู้จักเรื่องราวของพลังฟื้นฟูของอสูรมากขึ้นนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ถ้าเผื่อมีข้อมูลที่มันนอกเหนือจากนี้ท่านผู้ชมก็จะได้มาเสริมข้อมูลให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าอสูรนั้นถือเป็นสิ่งมีชีวิตนอกสามัญสำนึกมีความเป็นแฟนตาซีอยู่ในนั้นนะครับผมวันนี้ก็มาด้วยเรื่องของการฟื้นฟูล้วนๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องราวของการใส่มนต์อสูรโลหิตมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวพอฟังไปฟังไปปุ๊บท่านผู้ชมก็จะ get เองว่ามันเกี่ยวอะไรกับมนต์อสูรโลหิตของอสูรแต่ละตัวด้วยเนาะทีนี้นะครับต้องบอกว่ามีเนื้อหาของการสปอยหลังหมู่บ้านช่างตีดาบไปด้วยนะครับท่านผู้ชมใดที่กลัวสปอยก็สามารถปิดคลิปนี้ได้ก่อนเลยนะครับผมแต่ถ้าท่านใดที่พร้อมแล้วจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพลังฟื้นฟูของอสูรเดี๋ยวเราไปทีละ step ทีละ step กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมพลังฟื้นฟูของอสูรเนี่ยเป็นสิ่งที่พื้นฐานพื้นฐานจริงๆนะครับแต่ท่านผู้ชมก็ต้องไม่ลืมเรื่องหนึ่งนะครับว่าที่จริงมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยก็มีการฟื้นฟูเหมือนกันนะครับเวลาที่เรากระดูกหักอย่างนี้แล้วเรารักษาตัวไปกระดูกมันก็จะสามารถเชื่อมโยงต่อกันได้ใช่ไหมแล้วก็แผลตามร่างกายเราก็มีการฟื้นฟูได้นะครับเวลาเป็นแผลอะไรพวกนี้เลือดออกปุ๊บมันก็จะมีการสมานแต่มันก็ต้องใช้เวลาหรือบางครั้งก็อาจจะเกิดเป็นแผลเป็นที่จริงแล้วเนี่ยการกลับคืนสู่สภาวะปกติการฟื้นฟูร่างกายเชิงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มีติดตัวอยู่กับพวกมนุษย์หรือติดตัวกับพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆนานาในโลกอยู่แล้วนะครับแต่อสูรเนี่ยที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือมนุษย์ในของอนิเมะเรื่องนี้นะครับมันก็ต้องมีการต่อยอดของพลังการฟื้นฟูไปนั่นเองผมก็ต้องบอกว่าพลังการฟื้นฟูที่มันดูโอเวอร์โอวังอย่างนี้มันก็ประกอบมาด้วยกับร่างกายของอสูรที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะครับอย่างที่รู้กันว่าอสูรมีการกำเนิดขึ้นมาจากตัวมุซันนะครับมุซันเนี่ยเขาเป็นอสูรมาคนแรกเลยแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนประชากรของอสูรโดยที่ว่ารับเลือดของมุซันไปแล้วก็จะกลายเป็นอสูรเมื่อเปลี่ยนเป็นอสูรแล้วนะครับสิ่งที่เข้าใจง่ายที่สุดเมื่อได้พลังของอสูรมาก็คือว่าเขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระหายอยากกินเนื้อของมนุษย์ทันทีอย่างที่สองคือเขาจะมีร่างกายที่เหนือมนุษย์มนาครับและอย่างที่สามคือเขาก็จะไม่สามารถโดนแดดได้อันนี้เรียกว่าเป็นสามปัจจัยหลักสามประเด็นแรกที่พอเป็นอสูรปุ๊บเนี่ยรู้ทันทีว่ามีสามอย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าจะมีอะไรพิเศษหลังจากนี้ไปเนี่ยก็เป็นอีกรายละเอียดหนึ่งนะครับคือด้วยความที่ว่ามีปัจจัยของร่างกายที่มันเหนือมนุษย์เนี่ยเนื่องจากว่าร่างกายมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมันก็เพื่อที่จะฉีกกระชากมนุษย์ได้แล้วก็เอามนุษย์มาจับกินเป็นอาหารนั่นเองครับคนเราบางทีก็มีกลยุทธ์มีวิธีการในการที่จะจับสัตว์มาแล้วก็เอาสัตว์มากินเป็นอาหารใช่ไหมครับก็คล้ายกับพวกอสูรเลยทีนี้นะครับร่างกายของอสูรที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มันก็อยู่ที่ว่าอสูรตนนั้นจะสามารถกินมนุษย์ได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยปัจจัยความแข็งแกร่งของพวกอสูรนะครับการที่มันจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเท่าที่เห็นในเนื้อเรื่องจะมีสองอย่างหลักๆนะนั่นก็คือการกินมนุษย์อ่าอันนี้คือ basic แต่ว่ามันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อสูรตนนั้นสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องกินมนุษย์ซึ่งถ้าที่ดูหลักๆที่ทุกคนรู้จักเลยก็คือจะเป็นน้องเนซึโกะนั่นเองนะครับเนซึโกะเนี่ยไม่กินมนุษย์เลยแต่ว่าเขาสามารถอยู่ได้ด้วยการนอนหลับนอนหลับแล้วก็นอนหลับนั่นเองครับแต่อสูรตนอื่นก็คือต้องกินมนุษย์เพื่อที่จะสามารถมีพลังชีวิตมีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทำไมผมถึงใช้คำว่าพลังฟื้นฟูร่างกายที่มากยิ่งขึ้นเพราะว่าอสูรในเนื้อเรื่องนะครับผมจัดเป็นสามขั้นใหญ่ๆกันแล้วกันขั้นที่หนึ่งเลยคือเป็นอสูรทั่วไปอสูรลูกจ๊อกครับผมแล้วก็ขั้นที่สองอ่ะเรียกว่าเป็นอสูรข้างแรมแล้วก็ขั้นที่สามเรียกว่าเป็นอสูรข้างขึ้นนะครับผมบวกกับเป็นมุซันก็ได้นะครับคือที่จริงแล้วอสูรมันจะไม่เหมือนมนุษย์ตรงที่ว่ามันมีความสามารถมีขั้นของเลเวลมีลำดับขั้นของพลังที่มันสูงกว่านั่นเองครับทีนี้นะครับเรื่องของพลังฟื้นฟูนับเป็นหนึ่งในความสามารถทั่วไปของพวกอสูรใช่ไหมครับอสูรที่ผมบอกไปสามขั้นเมื่อกี้มันก็มีความสามารถในการฟื้นฟูเร็วช้าไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าอสูรตนนั้นเนี่ยมีการเก็บประสบการณ์มายังไงแล้วก็มีการ up level ที่ผ่านมายังไงนะครับคือกินมนุษย์ไปมากน้อยแค่ไหนหรือมีการขัดเกลาฝีมือมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับถ้าเป็นอสูรลูกจ๊อกอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าแขนขาดตัวขาดหัวขาดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะใช้เวลาประมาณนึงในการค่อยๆงอกออกมาแต่สุดท้ายแล้วจะงอกได้ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นข้างแรมข้างแรมเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีประเด็นนี้ให้ขยี้เท่าไหร่เพราะว่าบทมันถูกตัดออกไปเลยแต่ว่าการฟื้นฟูต้องเร็วกว่าพวกอสูรทั่วไปอย่างแน่นอนเนาะทีนี้พวกข้างขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดเลยครับอสูรข้างขึ้นให้สัญญาณฟึบหนึ่งปุ๊บร่างกายก็จะงอกส่วนเดิมกลับมาได้ทันทีครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดชี้วัดว่าอสูรแต่ละตนแต่ละตนเนี่ยเขาก็มีพลังฟื้นฟูที่มันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับแต่ใช้คำว่าอสูรข้างขึ้นเนี่ยเอาเป็นความเร็วในการฟื้นฟูมันก็จะสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วเหมือนที่เราได้เห็นของอาคาสะของโดมะขาแขนมันงอกไวซะเหลือเกินอย่างนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ในของประเด็นที่สองนะครับผมอยากจะนิยามพลังฟื้นฟูของอสูรให้กับทุกคนนิดนึงครับผมถ้าเกิดว่าอสูรมันเป็นอสูรของมันอย่างนั้นนะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าฟันแขนมันขาดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนคิดว่าอสูรตนนั้นจะสามารถฟื้นฟูแขนขึ้นมาได้อย่างไร้ขีดจำกัดไหมครับซึ่งถ้าให้ผมมองในส่วนของความเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอสูรที่เกิดจากมุซันอย่างนี้ถ้าเอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมไม่อันนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการขนาดนั้นนะครับแต่อันนี้ด้วย common sense ของตัวผมเองผมประเมินว่าอสูรทุกตัวนะครับย้ำว่าทุกตัวนะแม้กระทั่งมุซันเองครับการฟื้นฟูผมเชื่อว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ไร้ขีดจำกัดครับผมหมายความว่ามันมีขีดจำกัดในตัวของมันเองผมอยากสมมุติขึ้นมาว่าให้ทุกคนนึกภาพเหมือนอสูรแต่ละตัวมันมีค่า เอช พี หรือพลังชีวิตที่มันแตกต่างกันออกไปถ้าเป็นอสูรที่เพิ่งเกิดมาใหม่อสูรที่เพิ่งแบบว่ามีชีวิตมาไม่ถึงห้าสิบปีอย่างนี้อาจจะมีค่าพลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน อ่าแต่ว่าพอเป็นข้างแรมปุ๊บอาจจะมีค่าพลังเป็นหลักหมื่นแต่ถ้าเป็นอสูรข้างขึ้นอาจจะมีพลังเป็นหลักแสนและแน่นอนว่าถ้าอย่างมุซันที่เป็นราชาอสูรเลยอาจจะมีพลังเป็นหลักล้านใช่ไหมครับทุกครั้งที่ร่างกายถูกตัดไปพลังชีวิตก็เหมือนจะเสียไปแล้วทีนี้เหมือนกับว่าเราจะสามารถงอกออกมาได้เรื่อยๆใช่ไหมครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าในแง่ของการประเมินสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่างอกได้ตลอดกาลงอกได้ไม่มีขีดจำกัดเลยอย่างเงี้ยเท่ากับว่าแค่เป็นอสูรก็คือเป็นอมตะแล้วแค่โดนแดดไม่ได้อย่างนี้หรืออันนี้ส่วนตัวส่วนตัวผมนะย้ำว่าส่วนตัว ผมมองว่าไม่ใช่ครับผมแต่เนื้อเรื่องมันไม่ได้มีการ present ส่วนนี้เลยครับการฆ่าอสูรหลักๆในเนื้อเรื่องที่เราได้เห็นคือการใช้ดาบนิจิรินในการตัดหัวไปนั่นเองและอสูรก็จะฟื้นฟูร่างกายไม่ได้แล้วก็จะสลายไปนั่นคือจุดอ่อนของอสูรที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องหรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่มีดาบนิจิรินปุ๊บมันก็จะมีนักล่าอสูรบางคนที่สามารถต่อสู้ยื้อกับพวกอสูรให้ให้อสูรนั้นอยู่ถึงเช้าพออยู่ถึงเช้าเสร็จปุ๊บแดดขึ้นอสูรตัวนั้นก็ตายทันทีครับผมมันมันเลยภาพการตายของอสูรส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือจะเป็นเรื่องของการตัดหัวก็ดีหรือจะเป็นการโดนแสงแดดก็ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วผมมองว่าสุดท้ายแล้วพลังฟื้นฟูถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีบทที่มาบีบรัดให้อสูรตัวนั้นต้องตายไปด้วยปัจจัยที่ผมบอกไปเมื่อกี้แต่ถ้าอสูรเขามีการต่อสู้แบบยื้อและเขาไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อีกต่อไปโดนฟันขาดไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าพลังฟื้นฟูมันก็จะไม่สามารถทำได้เพราะถ้าเกิดอสูรมีการเหนื่อยมีการใช้พลังมากเกินไปพลังฟื้นฟูมันก็จะเริ่มช้าและถ้าเกิดว่าพลังฟื้นฟูมันช้าเท่ากับว่าพลังชีวิตเหมือนกับค่อยๆหายไปหายไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถฟื้นฟูได้ในท้ายที่สุดอสูรตัวนั้นอาจจะตายโดยที่ไม่ต้องใช้ดาบนิจิรินหรือไม่ต้องใช้แสงแดดเลยก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะต้องย้ำให้อีกทีนึงเพราะว่าผมเคยดูที่ฮังเทงงูมีการต่อสู้กับพวกทันจิโร่นั่นแหละครับมันจะมีประโยคที่ว่าโซฮาคุเต็นที่เป็นร่างแยกสุดยอดของฮังเทงงูอย่างเงี้ยมีการใช้พลังมากเกินไปทำให้ร่างกายของฮังเทงงูตอนนั้นที่เป็นร่างเคียดแค้นมันก็มีการฟื้นฟูที่ช้าลงนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับมันเป็นสาเหตุที่ผมเอามานิยามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพลังของอสูรมันก็มีขีดจำกัดของตัวมันเองเพียงแต่ว่ามันมีสเกลที่ใหญ่มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการฆ่าที่ง่ายที่สุดไม่ต้องฟันให้มันฟื้นฟูไม่ได้ฟันคอให้มันขาดไปเลยหรือไม่ก็เอามันไปตากแดดมันจะได้ตายโดยทันทีครับผมทีนี้ประเด็นของพลังฟื้นฟูต่อมาของอสูรที่อยากพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับนั่นคือความสามารถในการสลายพิษในร่างกายนั่นเองครับความสามารถในการสลายพิษในร่างกายนะครับผมคืออันเนี้ยเราจะได้เห็นเป็นอสูรบางตัวว่าบางตัวมันก็โดนพิษเข้าเล่นงานแล้วทีนี้บางตัวมันสามารถที่จะคลายพิษในตัวของมันได้แต่บางตัวไม่สามารถสลายพิษได้ทันมันก็โดนพิษเข้าเล่นงานร่างกายของมันจนมันไม่สามารถฟื้นฟูได้นั่นเองครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยตัวละครที่ใช้พิษในการโจมตีเป็นหลักที่เราได้เห็นนะนั่นก็คือชิโนบุนั่นเองครับเสาหลักแมลงเนาะซึ่งชิโนบุนะครับเคยใช้พิษเล่นงานอสูรแมงมุมไปแล้วทีหนึ่งก็คือร่างกายแหลกสลายเหลวเป้วเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมหรือกระทั่งตอนกิวทาโร่ที่โดนคุไนที่ฮินาซึรุยิงมาอย่างนี้ก็เรียกว่ามีอาการบาดเจ็บจากพิษดอกฟูจิเข้าไปอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้ร่างกายของกิวทาโร่เนี่ยฟื้นฟูได้ค่อนข้างช้าลงนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยกลไกของร่างกายมันมีการฟื้นฟูที่เรียกว่าการสลายพิษในร่างกายอยู่ด้วยซึ่งกิวทาโร่ก็สามารถทำได้แต่ถามว่าการเล่นงานอสูรด้วยพิษอย่างนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพดีไหมก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถทำให้อสูรเนี่ยมันฟื้นฟูได้ช้าลงนั่นเองนะครับซึ่งโดยพื้นฐานวิธีการสลายพิษในร่างกายเราจะเห็นว่าอย่างโดมะที่เคยโดนชิโนบุโจมตีก็สามารถที่จะสลายพิษในร่างกายได้ก็คือเป็นการฟื้นฟูอีกรูปแบบหนึ่งกิวทาโร่ก็ทำได้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้อันนั้นน่ะคือเรียกว่าร่างกายฟื้นฟูโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่ามีอสูรตนหนึ่งที่สามารถทำได้อย่างโคตรดีเลยก็คือมูซันนั่นเองนะครับมูซันเนี่ยเขาไม่ได้แค่สลายพิษอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าพิษที่เข้ามาที่ร่างกายหรือพวกสารเคมีพวกยาต่างๆนานาที่เข้ามาสู่ร่างกายอย่างเงี้ยมูซันน่ะเขาจะสามารถที่จะวิเคราะห์ร่างกายของเขาได้ว่ารับสารอะไรมาแล้วทีนี้จะสามารถแก้ไขจะสามารถสลายพิษที่เข้ามาในร่างกายนี้ได้ดีอย่างไงซึ่งอันนั้นก็คือจะเป็นจุดแข็งของมูซันที่สามารถสลายพิษได้ดีกว่าอสูรทั่วไปนั่นเองนะครับประเด็นต่อมาคือเรื่องของการฟื้นฟู ที่ไม่ใช่เป็นการฟื้นฟูร่างกายครับผมคืออันเนี้ยเราต้องคุยกันหลายๆมุมนะครับการต่อสู้ที่ทุกคนได้เห็นกันในภาคล่าสุดนะครับผมก็คือการต่อสู้กับพวกฮังเทงงูนะการต่อสู้กับฮังเทงงูที่เป็นร่างแยกที่เป็นยินดีโกธาโซกาเทิดเพลินนะครับร่างแยกทั้งสี่เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันต่อสู้กับพวกทันจิโร่นะมันก็โดนโจมตีนู่นโจมตีนี่ร่างกายดูจะสลายไปนู่นสลายไปนี่อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็เห็นว่าจังหวะที่มันฟื้นฟูครบสมบูรณ์อย่างเงี้ยเหมือนเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรต่างๆนานาอาวุธเนี่ยกลับมาครบถ้วนเลยนะครับคืออันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ผมอยากบอกครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยอสูรเขาไม่ได้ฟื้นฟูได้แค่ร่างกายครับผมแต่เขาสามารถฟื้นฟูสภาพทั้งหมดของเขาได้เลยครับหมายความว่าอสูรตัวนั้นมีกลไกตั้งต้นเป็นยังไงปุ๊บการฟื้นฟูร่างกายมันจะทำให้เขากลับมาเป็นสภาพเดิมครับผมที่เห็นชัดๆแล้วก็คือจะเป็นฮังเทงูร่างแยกทั้งสี่ใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างดาคิอย่างเงี้ยดาคิตอนที่ต่อสู้กับทันจิโร่มันจะมีจังหวะที่ทันจิโร่พุ่งเข้าโจมตีตัดส่วนที่เป็นเท้าของดาคิไปนะครับและทีนี้ดาคิเขาจะใส่ถุงน่องอยู่ใช่ไหมแล้วตอนที่ทันจิโร่ฟันขาดไปปุ๊บเนี่ยส่วนล่างของขาไปจนถึงช่วงเท้าเนี่ยมันขาดไปพร้อมกับถุงน่องเลยนะครับและทีนี้ดาคิก็ใช้พลังฟื้นฟูสไตล์ของข้างขึ้นนั่นแหละครับฟื้นฟูงอกขาออกมาฟับแล้วถุงน่องมันงอกออกมาด้วยครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันตลกดีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเคยเข้าใจผิดไปส่วนของโดมะครับผมทุกคนเห็นไอ้ส่วนแดงๆดำๆที่อยู่บนหัวของโดมะไหมผมเคยคิดว่ามันเป็นที่ครอบหัวหรือคล้ายๆหมวกอะไรเงี้ยนะมันจะมีจังหวะที่โดนอาคาสะโจมตีเข้าไปแล้วมันก็งอกกลับมาพร้อมกับไอ้ส่วนนั้นแต่ว่าเห็นท่านผู้ชมบางคนบอกว่ามันคือสีผมของโดมะใช่ไหมถ้าเป็นสีผมของโดมะจริงก็เหมือนกับว่าฟื้นฟูสภาพมาให้เป็นสีเดิมอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าถ้าเป็นส่วนอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่มันติดผมอยู่แล้วโดมะเขาสามารถฟื้นฟูมาได้พร้อมกับส่วนนั้นอย่างเงี้ยจะอะไรก็ตามสิ่งที่ผมอยากบอกก็คือว่าอสูรเนี่ยมันฟื้นฟูสภาพกลับมาให้เป็นดังเดิมตามจุดตั้งต้นที่มันได้เซตอะไรบางอย่างไว้นะครับแต่มันจะมีข้อสังเกตบางคนครับผมอย่างเนซึโกะจังซึ่งเราได้เห็นว่าตอนที่สู้กับดาคิเนี่ยเนซึโกะมีการถูกตัดขาไปนะครับแล้วก็มีการงอกขามาซึ่งขาที่งอกมานะครับมันเป็นขาเปล่าๆเลยนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเนซึโกะเขามีการใส่เป็นถุงเท้าสั้นๆแล้วก็เป็นรองเท้าของเขาใช่ไหมครับตอนที่จบศึกทั้งหมดแล้วตอนที่ช่วยแบกทันจิโร่ไปที่นู่นไปที่นี่อย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเนซึโกะจังเขาตีนเปล่านะครับซึ่งถามว่าทำไมของเนซึโกะเนี่ยไม่มีถุงเท้าไม่มีรองเท้างอกมาเหมือนกับของดาคิของฮังเทงูบ้างอย่างนี้ใช่ไหมเอาง่ายๆเลยครับผมคือของเนซึโกะเนี่ยเป็นของที่มนุษย์ทำแล้วก็เป็นของที่มีอยู่จริงครับผมเป็นของจริงๆแต่ของดาคิของฮังเทงูอย่างเงี้ยฮังเทงูเสื้อผ้าทั้งหมดนะครับผมหรืออาวุธอุปกรณ์ของเขามันเป็นสิ่งที่เกิดจากการใช้มนต์อสูรโลหิตในการเสกสร้างมาตั้งแต่แรกหรือของดาคิเองก็เช่นกันนะครับการเปลี่ยนรูปลักษณ์เสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันเกิดจากมนต์อสูรโลหิตได้ซึ่งอย่างชุดของดาคิเขาอาจจะเซตมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมถุงน่องเสื้อผ้าของเขาถ้ามีส่วนไหนขาดเข้าไปอย่างนี้มันก็จะสามารถงอกออกมาได้อยู่ในสภาพเดิมหมดเลยถ้าเกิดว่าเสื้อผ้ามาด้วยนั่นคือเสื้อผ้าที่มาจากมนต์อสูรโลหิตอ่าพูดอย่างนี้ทุกคนคง get เนาะทีนี้มีบางส่วนที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมเสริมเข้ามาด้วยไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูเสื้อผ้าแล้วผมอยากพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูอาวุธด้วยครับทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าพวกอสูรเนี่ยมันมีอาวุธประจำตัวของมันในบางตัวนะครับซึ่งอย่างโคคุชิโบก็มีอาวุธของเขานะครับซึ่งจะเป็นดาบที่มีชื่อว่าโศกเศร้าว่างเปล่าเทพเจ้าลาจากนะครับซึ่งดาบนี้เป็นดาบจากมนต์อสูรโลหิตของโคคุชิโบและไคงาคุที่ก็มาเป็นอสูรแล้วก็กลายเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่หกอย่างเงี้ยเขาก็ใช้มนต์อสูรโลหิตของเขาในการสร้างดาบของเขาขึ้นมาเองเหมือนกันครับซึ่งอันนี้แหละครับมันก็เป็นประเด็นที่ว่าถ้าระหว่างการต่อสู้ไคงาคุแล้วก็โคคุชิโบมีการทำดาบหักขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันเป็นดาบที่สร้างจากโลหะจริงๆซึ่งผมคาดเดาว่าพวกอสูรเนี่ยมันคงไม่เอาดาบนิจิรินมาเป็นอาวุธหรอกนะครับมันอาจจะไปเอาเหล็กจริงๆมาสร้างเป็นอาวุธดาบของมันก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ใช้มนต์อสูรโลหิตในการโจมตีได้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเป็นกรณีนั้นนะครับถ้าดาบหักขึ้นมาปุ๊บเนี่ยดาบมันจะไม่สามารถฟื้นฟูได้แล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับเคสของเนซึโกะที่ว่าเป็นถุงเท้ากับรองเท้าจริงๆมันก็เลยไม่สามารถงอกกลับมาพร้อมกับร่างกายได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธที่สร้างจากมนต์อสูรโลหิตอย่างของโคคุชิโบอย่างนี้ถ้าเกิดว่าดาบโศกเศร้าว่างเปล่าเทพเจ้าลาจากนั้นมันต้องหักไปเพราะอย่างนี้โคคุชิโบก็จะสามารถซ่อมดาบนั้นได้ด้วยพลังมนต์อสูรโลหิตของตัวเองนั่นเองครับหรือกระทั่งร่างแยกของฮังเทงูนะครับอย่างเซคิโดที่เป็นร่างโกธาใช่ไหมครับขากระของเขาถูกฟันขาดฟันหักไปอย่างนี้เขาก็สามารถเสกขึ้นมาได้ต่อหน้าต่อตาพวกเราเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังฟื้นฟูของอสูรนะครับเริ่มเห็น step แล้วเนาะการฟื้นฟูร่างกายทำได้การสลายพิษที่เข้ามาในร่างกายก็ทำได้แล้วก็การฟื้นฟูเสื้อผ้าหรืออาวุธก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการงอกการสร้างการซ่อมอะไรบางอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายทั้งหมดของพวกเขาอย่างเงี้ยเสื้อผ้าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาก็เลยต้องใช้มนต์อสูรโลหิตในการที่จะซ่อมในการที่จะสร้างฟื้นกลับขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้มันจะกลับไปที่ประเด็นที่สองที่ผมพูดนั่นแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันก็มีขีดจำกัดของมันครับแต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้กว้างพอไม่ได้แบบว่ามีเวลามากพอที่จะเอามาอธิบายขีดจำกัดของอสูรได้มากมายขนาดนั้นทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการฟื้นฟูเสื้อผ้าอาวุธต่างๆนานาการต่อสู้ที่มันยื้อไปเรื่อยๆมันก็อาจจะทำให้อสูรเนี่ยมีพลังของการฟื้นฟูอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างช้าลงนั่นเองครับแต่ทีนี้โยกมาประเด็นถัดมาได้เลยครับผมมันมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับคือที่จริงแล้วเนี่ยอสูรเนี่ยมันก็คือสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งครับผมสมมุตินะทุกคนไปวิ่งมาราธอนใช่ไหมสมมติทุกคนวิ่งอึดมากเลยนะครับแล้วทีนี้มันมีจังหวะเหนื่อยจังหวะเริ่มไม่ไหวแล้วพอทุกคนได้รับน้ำเติมเข้าไปอย่างนี้ก็อาจจะสดชื่นแล้วอยู่ๆก็อาจจะมีแรงวิ่งต่อไปเลยอย่างนี้หรือกระทั่งว่าเรานั่งเรียนนั่งทำงานอยู่แล้วเราเกิดหิวขึ้นมารู้สึกว่าสมองไม่แล่นแล้วตอนเนี้ยเราขอเอาอาหารอะไรใส่ปากหน่อยแล้วพอเอาอาหารใส่ปากปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยสมองแล่นขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะผมโยกกลับมาที่เรื่องของอสูรครับมันจะคล้ายกันเลยครับผมคืออันเนี้ยใช้คำว่าเห็นได้น้อยครับแต่ก็มีให้เราเห็นนะครับนั่นคือว่าอสูรที่มันกำลังต่อสู้กับพวกมนุษย์อยู่และทีนี้เนี่ยมันเห็นว่ามีมนุษย์อยู่ข้างๆแล้วถ้ามันกินมนุษย์ตอนนั้นนะครับการฟื้นฟูร่างกายของมันการฟื้นฟู เอช พี ที่เป็นพลังชีวิตของมันเนี่ยก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นใช่ไหมอ่ะผมยกตัวอย่างให้นะครับอย่างตอนดาคิอย่างเงี้ยดาคิไม่ใช่ตัวเขาเองนะแต่ว่าเป็นผ้าโอบิที่เขาเอาไว้กักเก็บพวกมนุษย์อย่างเงี้ยครับซึ่งผ้าโอบิอันนั้นมันก็มีจิตในการที่มันจะต่อสู้ได้ด้วยความตั้งใจของมันเองนะครับก็คือมันเป็นดาคิร่างแยกที่กลายออกมาเป็นผ้าโอบินั่นแหละครับดาคิยังเคยสั่งเลยครับว่าตอนเนี้ยกำลังต่อสู้กับนักล่าอสูรอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่ายังไงแล้วเนี่ยกินมนุษย์ไปสักสองสามคนก็ได้เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้ต่อสู้กับมันอ่าซึ่งเป็นการที่อสูรกินมนุษย์ระหว่างการต่อสู้เพื่อให้แข็งแกร่งมากขึ้นหรือทำให้พลังฟื้นฟูมากยิ่งขึ้นก็สามารถทำได้หรือกระทั่งตอนฮังเทงูที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับว่าระหว่างการต่อสู้ที่มีร่างของอุรามิที่เป็นร่างแค้นเคืองแล้วก็ร่างโซฮาคุเทนที่ต่อสู้แยกอยู่อีกที่นึงอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าโซฮาคุเทนใช้พลังในการต่อสู้กับมิตสึริเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้อุรามิฟื้นฟูร่างกายได้ค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนร่างจริงอยู่ที่อุรามิใช่ไหมแล้วด้วยการที่ว่าการฟื้นฟูมันเริ่มช้าแล้วเดี๋ยวจะแย่เอาตอนนี้ก็เลยต้องหามนุษย์กินก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีช่างตีดาบที่อาจจะเรียกว่าเป็นตัวประกอบก็ได้นะครับอยู่ในสถานการณ์นะแต่ว่าทันจิโร่เองก็สามารถช่วยเหลือไว้ได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวอุรามิได้กินมนุษย์ตอนนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างของฮังเทงูณเวลานั้นมี เอช พี ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็สามารถฟื้นฟูได้มีประสิทธิภาพดีกว่าตอนนี้ที่พลังมันเริ่มร่อยหรอแล้วนั่นเองครับหรืออีกอันนึงเป็นเหตุการณ์เด็ดๆเลยนะครับก็คือช่วงที่ต่อสู้ในปราสาทไร้ขอบเขตที่ว่ามุซันโดนยาของทามโยะเข้าไปมากมายทำให้ร่างกายของมุซันตอนนี้น่าจะเพลียๆมีความอ่อนแรงอยู่บ้างและทีนี้มีพวกนักล่าอสูรตัวประกอบมากมายที่บุกเข้าไปประชิดตัวมุซันมากเกินไปครับและทีนี้มุซันมันก็ทั้งฆ่าทั้งจับกินพวกนักล่าอสูรตรงนั้นนะครับทำให้มุซันเนี่ยกลับมาแข็งแรงกระปรี้กระเป๋าได้พลังชีวิตฟื้นคืนมาครับผมเออก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าระหว่างต่อสู้อสูรก็สามารถกินมนุษย์เพื่อให้ได้รับการฟื้นฟูฉับพลันหรือทำให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นณเวลานั้นได้ไม่จำเป็นต้องแอบไปกินมนุษย์ลับหลังพวกนักล่าอสูรอย่างเดียวนะครับเออมันก็กินซึ่งๆหน้าได้เหมือนกันนะทีนี้ประเด็นต่อมาประเด็นสุดท้ายผมอยากหยิบยกมาคุยนิดนึงนะครับนั่นคืออสูรที่มีเงื่อนไขพิเศษบางอย่างที่ว่ามีพลังฟื้นฟูที่มันเหนือสามัญสำนึกของพวกอสูรทั่วไปนะครับคือในเนื้อเรื่องหลักๆนะถ้าเป็นตัวของมันเองแล้วมันถูกตัดหัวด้วยดาบนิจิรินก็จริงแต่มันก็ไม่ตายนะครับที่เราเห็นในเนื้อเรื่องรู้สึกจะมีมุซันอาคาสะแล้วก็โคคุชิโบเป็นหลักเลยนะคือไอ้สามคนนั้นนะครับพวกนักล่าอสูรที่ต่อสู้กับไอ้พวกนี้อย่างมุซันเนี่ยรู้ได้เลยว่าไอ้เนี่ยหัวขาดแล้วไม่ตายต้องใช้แสงแดดในการจัดการมันต้องสู้ยื้อไปเรื่อยๆนะยังไงก็ต้องต่อสู้ให้ถึงช่วงแดดออกถึงจะสามารถกำจัดมุซันได้ในกรณีแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างโคคุชิโบกับอาคาสะอย่างนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นประเด็นที่น่าเสียดายหรือเปล่าที่ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันแสดงให้เราเห็นนะครับว่ามันถูกตัดหัวไปแล้วแต่ว่ามันสามารถงอกขึ้นมาได้ครับแต่ทีนี้บทถูกตัดครับผมคืออาคาสะเนี่ยถูกทันจิโร่กับกิยูรุมต่อสู้แล้วก็ตัดหัวไปได้แล้วนั่นเองครับแต่อาคาสะที่ไม่มีหัวแล้วเขายังสามารถขยับตัวต่อสู้ได้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยกำลังจะงอกร่างกายกำลังจะงอกหัวขึ้นมาต่อสู้กับทันจิโร่ต่อแล้วนะครับแต่ว่าดันมีเรื่องราวของอดีตมายื้อไว้นะครับว่าไม่ต้องต่อสู้แล้วคุณฮาคุจิทำไมต้องทำตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นขนาดนั้นล่ะนะครับแล้วทีนี้ด้วยจิตสำนึกของอาคาสะที่มีการย้อนอดีตว่าตัวเองคือฮาคุจิแล้วก็ที่เขามาเป็นอสูรเพราะว่ามันเกิดเหตุโศกนาฏกรรมอะไรบางอย่างกับตัวเขาเขาก็เลยบอกว่าช่างแม่งมาแล้วกูเป็นอสูรก็เป็นวะคือพอย้อนเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอาคาสะได้ความทรงจำกลับมาแล้วเขาเลยตัดสินใจโจมตีทำลายร่างกายของเขาไปนั่นเองครับซึ่งสถานการณ์นั้นก็คิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าอาคาสะไม่ทำลายร่างกายของตัวเองแล้วปล่อยให้หัวมันงอกขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยการต่อสู้มันก็จะดำเนินไปต่อแล้วทันจิโร่กับกิยูเองก็คงจะลำบากมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าอาคาสะเนี่ยถ้าโดนตัดหัวไปมันอาจจะสูญเสียพลังชีวิตไปเยอะมากเออแต่ว่ามันยังสามารถงอกกลับมาได้อย่างนี้แล้วถ้าเกิดตอนนั้นกิยูกับทันจิโร่เองนึกวิธีชนะอื่นๆไม่ออกแล้วก็อาจจะต้องใช้แสงแดดในการกำจัดอาคาสะเหมือนกันครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้การต่อสู้นี้ยื้อจนถึงรุ่งสางและเอาอาคาสะออกไปนอกปราสาทไร้ขอบเขตครับหรืออย่างกรณีของโคคุชิโบนะครับผมหัวขาดไปแล้วเหมือนกันเนาะแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะงอกร่างกายออกมาใหม่โดยที่ว่า งอกออกมากลายเป็นอสูรที่น่ารังเกียจมาก คือเขาเนี่ยเห็นร่างตัวเองที่อยู่ในดาบของซานิมิแล้วมันเกิดอาการช็อต feel บางอย่างครับผมทำให้โคคุชิโบเนี่ยเริ่มจะสูญเสียจิตใจของการต่อสู้ไปแล้วนะครับบวกกับว่ามันมีแผลที่มูอิจิโร่โจมตีทิ้งไว้ครับผมทำให้ร่างกายของโคคุชิโบเนี่ยมันค่อยๆพังลงจากส่วนนั้นครับก็เหมือนกับเป็นจุดตัดจุดหนึ่งนะครับว่าโคคุชิโบเองก็คล้ายๆอาคาสะแหละว่าเหมือนมีการทิ้งจิตใจของการต่อสู้ประมาณหนึ่งครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าต่อให้โคคุชิโบจะต่อสู้ต่อไปแต่แผลที่ได้รับจากมูอิจิโร่มามันก็อาจจะทำให้โคคุชิโบต่อสู้ต่อไปไม่ไหวนั่นเองนะซึ่งอันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันมีอสูรบางตัวที่ว่าสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ทั้งทั้งที่ตัวของมันถูกตัดหัวไปแล้วนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพลังฟื้นฟูของพวกอสูรที่ผมพยายามหยิบยกรวบรวมมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับก็ตามหัวข้อบางอันมีความคิดเห็นส่วนตัวของผมใส่เข้าไปบ้างนะครับซึ่งผมมองว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลในมุมนั้นผมก็เลยเล่าไปตามนั้นนะครับผมถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงหรือคิดต่างยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับในกรณีที่มีการคอมเมนต์ความคิดเห็นส่วนตัวมุมมองต่างๆนานานี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเคารพความคิดเห็นต่างของเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ในส่วนของคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ